สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 การหาค่า
ค่า
ของตัวไม่ทราบ
ไม่ทราบค่าใน
ค่า ใน
ประ
ประ
โยค
โยค
สัญ
ตะ
ลักษณ์
ตะดะดะ
สัญ
ฉันดะ
ลักษณ์
ดะ ดะ
แสดง
ดะ ตะเนน
การหาร
การฐาน
หาตัว
ขา หา ตัวตั้ง
ตั้ง โดย
โดย
ใช้
ใช้
ความสัมพันธ์
ตัวสัมพันธ์
ของ
ของ การคูณ และการหาร
หา
หา
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง
หารด้วย
หารด้วย7
ตัวหาร
ตัวหาร
7
7
เท่ากับ
เท่ากับ
ผลหาร
ผลหาร39
เนื่อง
ยะ
จาก
ตะ7คูณ39เท่ากับ273
ดังนั้น
จากนั้น273
หารด้วย
หารด้วย7เท่ากับ39
หาตัวตั้ง
หาตัวตั้ง
หารด้วย
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหาร3
เท่ากับ
เท่ากับ
ผลหาร
ผลหาร42
เนื่องจา
เลือกจาก3คูณ42เท่ากับ176
กดังนั้น
จากนั้น
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง176
หารด้วย
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหาร3
เท่ากับ
เท่ากับ
ผลหาร
ผลหาร42
หาตัวตั้ง
หาตัวขั้น
หารด้วย
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหาร4
เท่ากับ
เท่ากับ
ผลหาร
ผลหาร64จากนั้นเลือกจาก4คูณ64เท่ากับ256
เนื่องจาก ดังนั้น
จากนั้น
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง256
หารด้วย
หารด้วย 4 ตัวหาร
ตัวหาร 4เท่ากับ
4เท่ากับ
ผลหาร
ผลหาร64
หาตัวหาร
หา ตัวหาร
โดยใช้
โดยใช้
ความสัมพันธ์
สัมพันธ์
ของ
ของ การคูณและ การหาร
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง160
หารด้วย
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหาร
เท่ากับ
เท่ากับ32
เนื่องจาก
เดือตะ ถ้าคูณ32เท่ากับ160
ดังนั้น
จากนั้น
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง160
หารด้วย
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหารถ้า เท่ากับ
ผลหาร
ผลหาร32
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง976
หารด้วย
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหาร
เท่ากับ
เท่ากับ8
เนื่อง
เนื่องจาก72
คูณ
คูณ
ผลหาร
คูณหาร
คูณผลหาร
คูณหาร
ผลหาร
คูณหาร
8
8
เท่ากับ
เท่ากับ
500
576
ดังนั้น
จากนั้น
ตัวตั้ง
ตัวตั้ง576
หาร
หารด้วย
ตัวหาร
ตัวหาร72 เท่ากับ
ได้ผลหาร
คูณหาร8เด็กหญิงตวงพรพัฒนชูตามป3 4 7 4ค่ะ สวัสดีค่ะ